ช่วง Crispy and Trendy กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกิ
รากบัวทอดกรอบ วิธีทำ ใส่แป้งทอดกรอบ Hot and Spicy ทู in วัน กระเทียมพริกไทยตราโกกิลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำ กระเทียมสับ พริกชี้ฟ้าแห้งซอย คนผสมให้เข้ากัน นำรากบัวต้มสุกลงชุบให้ทั่วทั้งชิ้น จากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันเตรียมไว้ค่ะ จัดรากบัวทอดกรอบลงในภาชนะเสิร์ฟ โรยหน้าด้วยผงสไปซี่ในซอง รับประทานคู่กับมายองเนส พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกินะคะ